สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีมอนมาเลาะป่าพี่น้องจ๋ากับบรรยากาศดีๆ 17 องศาเซลเซียสของประเทศเนเธอร์แลนด์มื้อนี้สิมาตำส้มบักหุ่งสู่พี่น้องกินเด้อจ้าผุนชมบรรยากาศวิวพี่น้องจ๋า วิวบรรยากาศงามงามงามเด็กน้อย อาจ ไหนมาเล่นใน
Wel een hele grote druif, hè?
สวนในอีหยังดูของรัฐบาลพี่น้องจ๋ามาเด้อตำส้มบักหุ่ง ตำส้มบักหุ่งยั่วๆจ้า ขูดบักหุ่งมาจากบ้านแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำตาลผงนัว น้ำตาลผงนัวเสร็จแล้วก็ แครอท ห่อมาจากบ้านพี่น้องจ๋ามาตำในป่า แครอท ใส่ไปบักนาว
Ja hoor, dat kan best.
บ่มีบักเขือเทศเด้พี่น้อง ขาดบ่ได้น้ำปลาร้ายั่วๆจ้า
Voilà.
เอาซีดซีดซีด
Bijna op, jongens. Ella nog een beetje?
ฝรั่งก็มองแล้วพี่น้องจ้าฝรั่งมองมอง
Hallo.
ฝรั่งก็ว่าแม่นอีหยังเนาะพวกมันนี่เฮ็ดอีหยังวะ
Ja. Ja, hij was al bijna nee. Hij was al bijna.
ตึ๊บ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  มาชมไกลๆพี่น้องจ๋ามาชมไกลๆ ตำส้มบักหุ่ง ตำส้มบักหุ่งในป่า บ่มีบักเขือเทศพี่น้องจ๋า คลิปวิดีโอสั้นๆบ้านๆพาลูกเลาะป่ารัฐบาลตำส้มบักหุ่งในป่าพี่น้อง <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ สีสัน มาเด้อแม่ซิมอนจะซิมให้เบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ หอมน้ำปลายั่วๆจ้า
Koud?
ซิมก่อนพี่น้อง
Pas op.
แซ่บ
Nu is somtam.
แซ่บคักแซ่บแน่บุกซิมอนทางหุ่น
Klaar.
เสร็จแล้ว
Noodles.
มาเด้อพี่น้องตำส้มบักหุ่งฝรั่งหัวรอเกิกเกิกจักคือดิ
Noedels. Waar zijn die noedels voor?
กินแล้วตำส้มบักหุ่ง มาเด้อพี่น้องคลิปวิดีโอบ้านๆมากกับกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีมอนคลิปบ้านๆสั้นๆเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้าสวัสดีจ้า